คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะยังคงมีความเห็นต่างกันเกิดขึ้นนะคะถ้าไปถามกลุ่มผู้ประกอบการใน 4 พื้นที่นำร่องเห็นด้วยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงแต่สวนทางกับความเห็นของภาคประชาชนกลัวว่าอุบัติเหตุจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาระบุถึงการขยายเวลาปิดจะทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นและยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคกลางคืนได้เป็นอย่างดีเพราะว่าหลังเที่ยงคืนนักท่องเที่ยวจะใช้เงินมากขึ้นและจะสร้างเม็ดเงินให้กับเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาได้ค่ะ
สถานบริการเราเลยนะคะที่จะเปิดที่ขับเคลื่อนมาที่พยายามผลักดันช่วยกันเรียกร้องให้เปิดได้ตี 4เพราะว่าเนื่องจากเจ้าของกิจการเนี่ยต้องแบกภาระต้นทุนในการประกอบดำเนินการทางธุรกิจนะคะ การ ขยายเวลาเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะคะมันทำให้สร้างเงินสร้างงานพนักงานก็จะมี เงินหมุนเวียนมากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ
ประธานชมรมสถานบันเทิงหาดป่าตองค่ะบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งไปยังผู้ประกอบการต่างๆซึ่งอยู่ในโซนนิ่งที่ถูกกำหนดให้ปิดบริการถึงตี 4ประมาณ 6-7 โซนด้วยกันรับทราบแล้วนะคะส่วนสถานบริการที่เปิดได้ก็ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นส่วนที่ไม่มีใบอนุญาตต้องปิดไปก่อนค่ะและมีความหวังว่านโยบายนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
เราจะมี deadline อยู่ว่า ในวันที่ 10 หรือ 15 เนี่ยทุกร้านจะต้องไปขออนุญาตจัดตั้งสถานบริการให้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งร้านไหนเนี่ยถ้าสมมุติว่า มีการตรวจเจอไม่มีการไปทำใบอนุญาตนะครับ ก็จะสั่งปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็จะไม่ให้เปิดนะฮะซึ่ง หลังจากนั้นในวันที่ 20 เนี่ยทางท่านนายอำเภอก็มี เขาเรียกว่ามีไทม์ไลน์อยู่ว่าจะทำประชามติ รับฟังจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า ผลดีจะน่าจะมากกว่าผลเสียนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการจ้างงานต่างๆเนี่ยน่าจะมีผลบวกมากกว่าครับ
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านอาหารและกลุ่มคนขับรถ4ล้อแดงในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อคนขับรถจะได้ให้บริการได้มากขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เรานะที่จะให้รถแดงนะให้บริการกับผู้ที่ นักท่องเที่ยวมาเที่ยว จะให้บริการคนที่ดื่มแล้วเมาเนี่ยอาจจะไม่มีรถไปแล้วในการที่จะขับรถกลับไม่ได้เนี่ยเราจะให้รถแดงนะบริการ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเพิ่มรายได้ในกรณีที่ให้บริการกับรถแดงเราในอนาคต
มีทั้งคนเห็นด้วยและคนเห็นต่างนะคะโดยเฉพาะเครือข่ายภาคประชาสังคมนางสาวคนศรีบุญเรืองผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่บอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะเพราะปัจจุบันชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วและยังกังวลถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเพิ่มขึ้น
อย่างเนาะ บ่ใจกึดว่าเม็ดเงินจะเข้าจังหวัดตาใดเม็ดเงินจะเข้าประเทศไทยตาใดนักท่องเที่ยวจะมาประเทศไทยอย่างใดแต่ถ้าคุณภาพชีวิตของคนในเมือง มันอยู่กันแบบดีๆบ่ได้เนี่ยแล้วต่อไปในอนาคตตั้งหน้าเนี่ย คนบ้านเฮาจะเนี่ยอย่างใดต่อ
ก็คือฝากให้พิจารณาตรงนี้
ฝากเพื่อพิจารณาแล้วควรจะพิจารณาเพื่อนักๆบ่ใช่ว่าพอวือวาขึ้นมาเพื่อเอาใจคนบางกลุ่มหรือเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มที่เสียงดังกว่าเจ้าบ้านทางเฮาเนี่ย